เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่า แยกภาษาตามความคิดเห็นของตัวเองอย่างอิสระเสรี ออกมาเป็นภาษาคนภาษาธรรม เป็นหลักสำหรับสั่งสอนนี่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
ภาษาคนภาษาธรรมมันมีอยู่แล้ว โดยธรรมชาติเนี่ย คนไม่รู้ธรรมะก็พูดอย่างภาษาคนไม่รู้เป็นภาษาคน คนรู้ธรรมะก็พูด โดยภาษาธรรมะตามที่เขารู้ธรรมะ ถ้าเราจะให้คนได้รับประโยชน์ เราก็ต้องแยกให้เขาเห็นว่าไอ้ภาษาที่ลึกซึ้งกว่านั้นมันมีอยู่ ยิ่งกว่าลึกกว่าภาษาธรรมดาของชาวบ้าน ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าพูดกันโดยภาษาคนเอาบุคคลเป็นหลัก พระพุทธเจ้าก็นิพพานแล้วเผาแล้วเหลือแต่กระดูกแล้วเนี่ยภาษาคนมันพูดอย่างนี้ นี่ถ้าว่าพูดโดยภาษาธรรมแล้วพระพุทธเจ้ายังอยู่กับเราจนตลอดกาล พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม เมื่อพูดโดยภาษาธรรมพระพุทธเจ้ายังอยู่ พูดโดยภาษาคนว่าพระพุทธเจ้าตายแล้วนิพพานแล้วเผาแล้ว นี่ใครจะชอบอย่างไหน ใครจะชอบภาษาคนหรือจะชอบภาษาธรรมก็เลือกเอาเองกันแล้วกัน มันต่างกันอยู่เป็นสองชั้นอย่างนี้ อย่างไหนจะมีประโยชน์กว่าก็เลือกเอาเองตามพอใจ เราเอามาแสดงให้เห็นว่าข้อเท็จจริงมันมีอยู่อย่างนี้ เอามีอะไรต่อไปอีก